ทุกคนเคยได้ยินไหมครับว่าถ้าอยากจะมีชีวิตการเงินที่ดี อยากเป็นคนที่มีความมั่งคั่งเนี่ยหนึ่งในเคล็ดลับสำคัญเลยครับ ก็คือเราต้องใช้ชีวิตให้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ และวันนี้ผมมีบทความจากต่างประเทศนะครับ อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังด้วย ชื่อว่า How Live Below Your Means นะครับ The Key to Financial Freedom นะครับ การใช้ชีวิตอย่างไรให้ต่ำกว่ามาตรฐาน เพื่อที่จะไปถึงอิสรภาพการเงินที่วางไว้ เดี๋ยวเข้าไปฟังกันใน Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับ Podcast ทางการเงินการลงทุนที่จะทำให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ ทุกคนสามารถติดตาม Wealth Wisdom Podcast ได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นแบบนี้นะครับ สามารถรับฟังผ่านช่องทาง podcast ครับSpotify SoundCloud Apple Podcast หรือถ้าเกิดว่าอยากจะมาเห็นหน้ามาคุยกันแบบนี้ครับ สามารถรับฟังรับชมได้ผ่านทาง Facebook และ YouTube Guru Living ได้เลยนะครับ วันนี้ครับผมอยากจะเอาบทความหนึ่งที่ค่อนข้างสะดุดตาผมมากเลยนะครับ เรื่องการใช้ชีวิตต่ำกว่ามาตรฐานแปลง่ายๆตามนี้ครับ คือต้องบอกว่าโลกในปัจจุบันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นโลกของทุนนิยมเนาะซึ่งทุนนิยมเนี่ยจุดประสงค์ของเขาครับก็คือให้คนน่ะออกมาบริโภคกันให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ จับจ่ายใช้สอยกินหรูอยู่ดีกระตุ้นความอยากได้ กระตุ้นความต้องการ กระตุ้น emotional ให้คนจับจ่ายใช้สอยให้ได้มากที่สุด เศรษฐกิจแบบทุนนิยมถึงจะสามารถขับเคลื่อนโลกไปได้ครับ ซึ่งอันเนี้ยเราคงไม่ต้องมานั่งเถียงกันนะครับว่ามันจริงหรือไม่ ผมว่าทุกคนเห็นภาพเดียวกันนะครับ ซึ่งวันนี้ครับประเทศไทยกำลังเป็นแบบนั้น จริงๆไม่ใช่แค่ไทยนะครับทั่วโลกกำลังเป็นแบบนั้นครับคนรุ่นใหม่หลายๆคนนะครับให้ความสำคัญกับความสุขณปัจจุบันมากกว่าความสุขในอนาคต ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันผิดนะครับแค่จะเล่าให้ฟังว่าเทรนด์มันเป็นแบบนี้จริงๆเทรนด์ในการใช้ชีวิตแบบเต็มที่จัดเต็มจัดสุดตอนนี้ไม่ต้องไปห่วงเรื่องอนาคต เพราะไม่รู้จะตายตอนไหนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่า สนุกวันนี้สบายวันนี้อะไรประมาณแบบนี้ครับทำไมต้องไปอดทนเพื่อที่จะมีความสุขในวันข้างหน้าทั้งที่เราสามารถมีความสุขณวันนี้ได้เลย คือแนวคิดแบบนี้มันถูก raise ขึ้นมาทั่วโลกนะครับ เป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่ Gen Z คน Gen ใหม่ๆ ที่รู้สึกว่าไม่อยากจะอดทนแล้วอยากจะมีความสุขณวันนี้ อยากจะ joyful moment ณวันนี้เลย ซึ่งโอเคเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ แต่วันนี้ผมอยากจะมาแชร์อีกด้านหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันคงไม่ได้บอกว่าอีกฝั่งหนึ่งผิดเนาะแต่อยากจะมาแชร์ว่าทำไมคนที่เขาทำแบบนี้ เขาก็ดูเหมือนไม่ได้มีความทุกข์อะไร และเขาก็สามารถสร้าง wealth สร้างฐานะสร้างความมั่งคั่ง ต่อยอดให้เงินของเขาเติบโตงอกเงยได้ด้วย มีคำถามไหมครับ ถ้าคำถามคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีความสุขวันนี้ แสดงว่าวันนี้คนที่เก็บออมเงินคนที่อดทนอยู่เขามีความทุกข์เหรอ ลองตั้งคำถามดีๆนะว่าจริง ๆ แล้วเขามีความทุกข์หรือเปล่า หรือเราคิดไปเองว่าแบบนั้นเรียกว่ามีความทุกข์นะครับ คือสุดท้ายแล้วอะผมว่ามันอยู่ที่การ การมองโลกของเรามากกว่าว่า หน้าตาของคำว่าความสุขของเรา มันเป็นแบบไหน หน้าตาของคำว่าความทุกข์ของเราเป็นแบบไหน แน่นอนครับว่าถ้าความสุขของเราคือการได้spend เงิน คือการได้ใช้ชีวิต คือการได้กินของที่เราอยากกิน เที่ยวในสถานที่ที่เราอยากเที่ยว หรือไปในที่ที่เราอยากไปทุกอย่าง เราสามารถควบคุมจัดการได้เลย ถ้ามวลรวมเหล่านั้นเรียกว่าความสุข โอเค นั่นก็คือความสุขครับ แต่ในอีกฟากหนึ่งมันก็มีบางคนเหมือนกันจริง ๆนะครับ ที่เขามีความสุขในการได้เก็บ ความสุขในการได้ออม ความสุขในการที่เห็นยอดเงินในบัญชีเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเข้ามาในวงประมาณอย่างเงี้ย คุณอย่าไปปรามาสไปดูถูกนะครับว่าแบบนี้มันมีความสุขอย่างไร มันมีคนที่มีความสุขกับเรื่องแบบนี้จริง ๆ มีความสุขที่ว่าวันนี้ได้ประหยัดไป 300 บาทแล้วไม่กินข้าวนอกบ้านกลับมากินข้าวที่บ้าน อะไรแบบนี้ครับ เรื่องราวเหล่านี้เราคงจะไปจัดกันไม่ได้ว่าเฮ้ยไอเนี้ยสุขไอเนี้ยทุกข์เนาะแต่มันต้องเกิดจากการเข้าใจตัวเองก่อนครับว่าชีวิตแบบไหนเป็นชีวิตที่คุณอยากได้เนาะและผมก็อยากบอกว่าการที่เราจะมีความสุขแบบ enjoy ใช้ spend เงินเต็มที่ได้เท่าไหร่ใช้เต็ม max เต็มเหนียวในวันนี้ แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องผิด แต่เราต้องรับ consequence หรือผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นตามมาในอนาคตด้วยนะครับ แน่นอนการใช้เงินหมดเต็มที่เต็มเหนียววันนี้happy วันนี้ใช่แต่ในอนาคต once วันที่เราไม่ได้ทำงานแล้ว once วันที่เราอาจจะไม่ได้หารายได้ ได้เหมือนกับวันนี้แล้ว และข่าวร้ายก็คือวันนี้ lifetime ของคนทำงานสั้นลงอย่างมากนะครับ ไม่อยากจะพูดให้ฟังดูตกใจอะไรเลยนะครับ แต่วันนี้ในประเทศที่เขาแข่งขันกันดุเดือดมากๆ เช่นประเทศจีน ประเทศสหรัฐอเมริกา คนที่อายุ 40 กว่าเนี่ยเขาไม่มีใครจ้างแล้วนะครับ เขายังไม่ได้เหมือนประเทศไทยนะครับ ที่ยังจะพอคาดหวังอายุเฉลี่ยในการทำงานอยู่ได้สัก 50 60 ราชการ 60 และวิสาหกิจ 60 เป็นไปได้ แต่ถ้าคุณทำงานเอกชนทำงาน corporate บริษัทเนี่ย ผมอยากบอกเลยว่า lifetime เราไม่ได้เยอะเหมือนคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราแล้วนะครับ ดังนั้นคำถามคือวันที่คุณไม่สามารถหารายได้ได้แล้ว คุณจะเอาเงินที่ไหนใช้ ถ้าคุณรับสภาพกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ได้ โอเคจบ สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยครับ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ย ทุกคนล้วนเห็นพ้องต้องกันว่า การที่เราวางแผนการเงิน จัดสรรการเงินให้มันมี เรียกว่าให้มันมีแผนการที่มันพร้อมจะรับมือกับเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆจริง ๆนะครับ และ topic หลักที่เรามาคุยกันวันนี้ครับก็คือการที่คุณจะสามารถเหลือเงิน ไว้เก็บไว้ออมไว้ลงทุน หรือว่าสามารถ plan ชีวิตในอนาคตได้เนี่ย คุณก็จะต้องใช้เงินให้มันน้อยกว่าที่คุณหาได้ เอาง่ายๆแบบนี้ก็เลยก็ได้นะครับ live below your means ใช้ชีวิตให้มันต่ำกว่ามาตรฐานที่คุณมีนะครับ แต่การใช้ชีวิตต่ำกว่ามาตรฐานอ่ะมันต้องแยกประเด็นกันนะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีความสุขนะครับ ยืนยันว่ามันไม่ใช่นะ คือการใช้ชีวิตให้ต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ย มันอาจจะหมายความว่าสมมติวันนี้ผมมีความสามารถในการหาเงินได้สักเดือนละแสน แต่ผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีไลฟ์สไตล์ขึ้นไปเดือนละแสนก็ได้ถูกไหมครับ ผมยังสามารถมีไลฟ์สไตล์ที่แบบ เหมือนวันที่ผมเงินเดือน 20,000 30,000 ได้ โอเค สิ่งจำเป็นสิ่งสำคัญบางอย่างมันอาจจะถูกซื้อถูกเพิ่มได้ง่ายขึ้นเพราะรายได้เราสูงขึ้น แต่ว่าองค์รวมๆทุกอย่างไลฟ์สไตล์รวมๆของเราอะไม่จำเป็นต้องผลักขึ้นไปให้มันสูงขึ้นมากขนาดนั้นก็ได้ ผมว่าอันนี้แหละเป็นคอนเซปต์ของคำว่า live below your means นะครับหรือใช้ชีวิตให้มันต่ำกว่ามาตรฐาน ดังนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยการที่ผมบอกว่าคุณต้องใช้ชีวิตต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยคุณจะต้องไปกินมาม่ากับปลากระป๋องทุกมื้อ มันไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนครับ แต่คุณสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะพาแฟนไปทานข้าวข้างนอก เราอยากจะพาครอบครัวไปกินข้าว เราสามารถจัดสรรจัดการได้เลย แต่ในวันปกติในการใช้ชีวิตปกติของเรา เราก็ไม่ต้องรีบไปดันผลักไลฟ์สไตล์ของเราให้มันสูงขึ้นขนาดนั้นก็ได้ ผมว่าแบบนี้น่าจะเป็นนิยามที่ถูกต้องมากกว่าของ live below your means นะครับ ไม่ได้หมายความว่าต้องอัตคัดต้องดูแบบโอ้ดูตะหนีทีเหนียวไม่ใช้เงินเลยขนาดนั้น ผมว่าแบบนั้นก็คงไม่ใช่ เพราะผมพูดเสมอนะครับว่าคนเราเกิดมาเพื่อจะมีชีวิตที่มีความสุขเนาะ นอกเหนือจากเก็บเงินแล้วก็ควรจะจัดสรรเงินบางส่วนมา enjoy กับชีวิตด้วย จริงๆไอ้ประเด็นที่ผมพูดเมื่อกี้ผมอยากจะขยายความนิดนึงครับ ที่ว่าวันที่เรามีรายได้มากขึ้นน่ะมันไม่แปลกนะครับที่คนส่วนมากแทบทุกคนเลยละกันจะมีรายจ่ายตามมา เพราะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า lifestyle inflation ครับ เดี๋ยววันไหนผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังอีกที อันนี้เป็นจุดที่อันตรายมากๆของสังคมโลกณปัจจุบันนี้นะครับ เราสามารถสร้างรายจ่ายต่างๆ เพิ่มไลฟ์สไตล์เพิ่มเรียกว่า เพิ่ม option ในชีวิตของเราได้มากขึ้น ในวันที่เรามีรายได้มากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ คิดภาพตามก็ได้นะ วันที่เรียนจบใหม่มาเงินเดือนสักประมาณ 15,000 20,000 โอเค เรื่องบ้านไม่ต้องคิดจะซื้อ รถก็อาจจะยังซื้อไม่ไหวเลยด้วยซ้ำเพราะผ่อนแพงถูกไหมก็ต้องนั่งรถไฟฟ้า พอวันวันหนึ่งครับรายได้มากขึ้นหน้าที่การงานเติบโตขึ้นอายุมากขึ้นอายุสัก 35 เริ่มเป็น manager แล้วเงินเดือน 4 5 4 5 เงินเดือน4 5 50,000 อันเนี้ยก็สามารถซื้อรถซื้ออะไรได้ สามารถไปปาร์ตี้อะไรได้มากขึ้น เพราะมีรายได้มากขึ้น ไอ้พวกนี้แหละครับเขาเรียกว่า lifestyle inflation ซึ่งมันค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกัน ถ้าเราไม่เรียกว่าไม่ตีกรอบการใช้เงินของเราไว้ดีๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีปัญหาการเงินในอนาคตได้นะครับ ซึ่งจริงๆในบทความเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการใช้ชีวิตให้มันต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยมันก็จะมีข้อดีหลายอย่างเนาะไม่ว่าคุณจะสามารถเก็บออมได้มากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแน่ๆถูกไหมครับสามารถเอาเงินส่วนต่างไปลงทุนนะครับแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นนะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมคงไม่พูดแล้วกันเพราะเราคุยกันไปเยอะแล้วในพอดแคสต์ตอนอื่นๆนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะ summary ให้ฟังอีกทีฟังปากวินช้าๆชัดๆนะครับว่าการใช้ชีวิตต่ำกว่ามาตรฐานหรือ live below your means เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้มีความสุขในการใช้ชีวิต และไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเรียกว่าขัดสนใช้ชีวิตแบบอดๆอยากๆทุกวัน ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น แต่เป็นการที่อยากให้คุณกลับมาทำความเข้าใจตัวเองใหม่อีกทีครับว่าจริงๆแล้วเป้าหมายปลายทางที่คุณอยากได้ในชีวิตมันคืออะไร ความสุขสิ่งที่คุณเรียกว่าความสุขในชีวิตของคุณหน้าตาเป็นแบบไหน เมื่อคุณออกแบบคุณดีไซน์มันได้แล้วเนี่ยผมว่า เราไม่ต้องมานั่งฟังพอดแคสต์ตอนนี้ก็ได้ ถ้าเราออกแบบได้นะ เราจะรู้เลยว่าอะไรเป็นเรื่องที่เราต้องทำอะไรจะเป็นเรื่องที่เราไม่ทำนะครับ และเราจะเลือกทำแต่เรื่องที่มันสำคัญกับชีวิตเรา อย่างเช่น ค่อยๆเก็บออมก็ได้ อาจจะไม่ต้องเก็บออมบ้าคลั่ง crazy เดือนละ 50% ของรายได้ก็ได้ แต่เก็บออมสัก 10% ทำน้อยๆ แต่ทำแบบสม่ำเสมอทำไม่หยุดทำไม่หยุดอย่างเงี้ย สุดท้ายทุกคนถึงเป้าปลายทางได้เสมอนะครับ แล้วก็ความสุขมีหลากหลายรูปแบบ มีหลากหลายหน้าตา อย่างที่ผมบอกไปครับว่าวันนี้ถ้าความสุขของเราคือการได้ใช้ชีวิต ได้ใช้เงิน ได้ซื้อของ ได้ช้อปปิ้ง ผมคงไม่ได้มาบอกว่ามันผิดหรืออะไรนะครับ ผม respect ทุกๆการตัดสินใจ เพียงแต่ว่าถ้าอย่างนั้นมันเป็นความสุขของเราแล้วเนี่ย เราต้องรับ consequence ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับเนาะก็สุดท้ายเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปเลือกชีวิตที่อยากจะได้อยากจะเป็นกันนะครับ แต่สำหรับผม ผมค่อนข้างมีความเชื่อครับว่า การที่คนธรรมดาจะไปถึงเป้าการเงินที่วางไว้ได้เนี่ย สิ่งสำคัญมาก ๆ คือต้องพยายามใช้ชีวิตไม่ให้เกินมาตรฐาน หรือถ้าจะให้ดีใช้ชีวิตต่ำกว่ามาตรฐาน live below your means สักนิดนึงเนี่ย มันจะทำให้เราถึงเป้าปลายทางได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้ชอบไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบหรือมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับ podcast ตอนนี้นะฮะสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาแชร์มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ ก็อยากจะฟังความเห็นของทุกคนกันเพื่อมาปรับใช้ในการทำคอนเทนต์ถัดๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับพอดแคสต์ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่กับ Wealth Wisdom Podcast Podcast ทางการเงินการลงทุนที่จะทำให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ